สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้จริงๆแล้วได้เห็นปก Vogue นะคะมาแล้วระยะหนึ่ง <laughs> ประมาณแบบหนึ่งอาทิตย์แล้วล่ะแต่ว่าก็อยู่ๆเป็นข่าวขึ้นมานะคะเพราะว่าเขาก็ไปเล็งกันว่าเอ๊ะเนี่ยผู้หญิงเนาะมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะเบอร์ใหญ่ๆของประเทศจีนแล้วมีตำแหน่ง center เป็นใครนะนะคะก็แน่นอนตำแหน่ง center เป็นคุณหลิวอี้เฟยค่ะมันมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะก็จะมีบล็อกเกอร์ที่ใช้ ไอ ดี ว่า Uncle Cat Talk ค่ะมาเป็นผู้ที่พูดถึงประเด็นนี้นะคะพูดไว้ที่ Sohu Entertainment นะคะในวันที่หกกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของ Uncle Cat กันนะคะปกนิตยสาร Vogue นะคะฉบับครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ Golden September นะคะเผยโฉมตัวจริงแล้วก็สร้างความฮือฮาให้บนโลกอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะมีศิลปินหญิงนะคะ สิบเอ็ด คนมาขึ้นปกนะคะซึ่งก็ถือได้ว่ารวมเบอร์ใหญ่ๆไว้เป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเทียบกับดาราดังที่ทุกคนคาดเอาไว้นะคะจำนวนผู้เข้าประกวดกับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยที่ไหนมีผู้ชมเยอะที่นั่นย่อมมีเกมเสี่ยงดวงเสมอค่ะและใครจะได้ตำแหน่ง center ก็ขึ้นอยู่กับการสลับตำแหน่งกันไปมาจนกระทั่งผู้จัดงานนะคะเปิดเผยผังที่นั่งขึ้นมาก็เผยให้เห็นว่าหลิวอี้เฟยนั้นเป็น center หลักนะคะโดยมีหยางมี่และซ่งเจี๋ยเป็นนักแสดงสมทบโอ้โหพูดอย่างนี้เลยกระแสตอบรับจากสาธารณชนนะคะพุ่งสูงขึ้นแล้วก็ความกลัวของหลิวอี้เฟยนั้นก็เป็นจริงค่ะตำแหน่ง center ของหลิวอี้เฟยเป็นสัญญาณนะคะของความรู้สึกผิดหรือไม่เอ่ยแม้ว่านิตยสารแฟชั่นจะมีมาตรฐานการวางตำแหน่งของตัวเองแต่ว่าวงการแฟชั่นนั้นก็มีกฎเกณฑ์ของตัวเองเช่นเดียวกันแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของหลิวอี้เฟยการอยู่ในตำแหน่ง center จึงดูว่าควรจะรู้สึกผิดอยู่บ้างถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเดบิวต์เร็วแต่ว่าแฟนๆของเธอต่างก็ยกย่องว่าเธอเป็นดาราดังระดับท็อปเทียบเท่ากับสี่แดนสองปิงและหนึ่งเฟยนะคะแล้วก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบกับรุ่นแปดห้าด้วยอย่างไรก็ตามเนี่ยผลงานรางวัลแล้วก็ความสามารถทางอาชีพของเธอด้อยกว่านะคะอย่างแรกโดยสิ้นเชิงเธอถึงขั้นติดอยู่ในรุ่นแปดห้านะคะ S แล้วก็กำลังถูกคัดออกทีละน้อยทีละน้อยด้วยซ้ำในทางกลับกันนั้นรองลงมาอีกสองตำแหน่งก็มีจุดแข็งของตัวเองนะคะอย่างมี่เธอเพิ่งได้ผลงานละครดังมานะคะจากเรื่องไอ้นั่นนะเพื่อนๆดินแดนเปี่ยมหวังนะคะซึ่งทำได้ดีแล้วก็คว้าเรตติ้ง ซี วี บี ประจำปีด้วยค่ะครองอันดับหนึ่งติดต่อกัน ยี่สิบ วันเลยด้วยส่วนแบ่งทางการตลาด สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะบนฐานข้อมูลอิ่นเหอแล้วก็ทำลายสถิติความนิยมบนอ้ายฉีอี้ด้วยค่ะทำให้อย่างมี่นั้นภาคภูมิใจมากนะคะด้วยยอดผู้ชมแล้วก็ความสามารถในการสร้างผลงานเนี่ยเธอจึงมั่นใจมากพอที่จะท้าชิงตำแหน่ง center กับหลิวอี้เฟยค่ะส่วนสำหรับซ่งเจี๋ยนั้นเธอกลับเงียบยิ่งกว่านะคะน้องสาวพี่สาวทั้งสองคนนี้ยังคงแข่งขันกันเพื่อ ชิงทรัพยากรและก็รางวัลซ่งเจียได้รับรางวัล Golden Eagle Award แล้วก็รางวัล Magnolia Award มาแล้ว สอง รางวัลค่ะ แล้วก็มีผลงานยอดเยี่ยมมากมายอีกด้วย ไม่มีใครในสายงานของเธอเข้าใจเรื่องนี้ดีไปกว่าหลิวอี้เฟยอีกแล้วนะคะ ไม่นานมาเนี้ยซ่งเจียเพิ่งได้รับรางวัล Magnolia Award นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆ สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะก็เฉือนนะคะจากทางด้านหลิวอี้เฟยจาก The Story of Rose ไปด้วยนะคะ ความสำเร็จของซ่งเจียก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานระดับแถวหน้าของวงการละครโทรทัศน์ค่ะ ความพยายามของหลิวอี้เฟยที่จะเอาชนะซ่งเจียนั้นก็ดูว่าไร้สาระสิ้นดีนะคะ ทันทีที่ตำแหน่งเซนเตอร์นี้ถูกเปิดเผยมาเนี่ยทำให้หลิวอี้เฟยก็ถูกเยาะเย้ยถักถางด้วย แม้ว่าหลิวอี้เฟยนั้นจะขโมยซีนไปมากที่สุด แต่นักแสดงสาวทั้งสองที่มีประสบการณ์ยาวนานในวงการบันเทิงจีนก็เปรียบเสมือนจิ้งจอก ผู้มีประสบการณ์นับพันปีแล้วก็ไม่ควรเล่นบทเหลียวจ่ายนะคะ เหลียวจ่ายเป็นนิทานจีนเกี่ยวกับหญิงสาวนะเพื่อนๆ หยางมี่นั้นเลือกจับคู่กับซ่งเจียค่ะ ภาพถ่ายหมู่นั้นถูกบดบังด้วยฝูงชน แต่ว่าภาพถ่ายเดี่ยวของทั้งคู่กับน่าสนใจทีเดียว ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้วก็เคยร่วมโต๊ะกันในงานอีเวนต์ต่างๆมามากมายด้วยนะคะ คนหนึ่งกอดเอวอีกคนจูบกัน แล้วก็ด้วยความรักที่ชาวเน็ตมีต่อคู่รัก พวกเธอก็จึงได้ใช้โอกาสนี้โปรโมทนะคะ รูปเหมือนคู่รักผู้หญิงอะไรเงี้ยโดยตรง แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่ต้องการเป็นคู่รักอันดับหนึ่ง โดยที่ไม่มีคู่แข่งหญิงใดๆเทียบได้ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในการให้สัมภาษณ์กับโวกนั้น ชินไหลู่ยังกล่าวชื่นชมหยางมี่อีกด้วยนะคะ หลังจากการร่วมงานกันนะคะ เฉิงวูวูอะค่ะ เรื่องมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พวกเธอร่วมงานกันเสร็จ เธอก็ได้ยกย่องหยางมี่ว่าเป็นนักแสดงที่มีความสามารถโดยธรรมชาติเลยนะคะ เธอทำงานอย่างขยันขันแข็ง แล้วก็กล่าวว่าไม่มีอะไรที่หยางมี่ทำไม่ได้ค่ะ เธอนะคะก็ได้เน้นย้ำถึงผลงานของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะหนีหนีเอง แล้วก็ซินจือเลยก็เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ ทั้งคู่มีเซนส์นะคะทางด้านแฟชั่นที่แข็งแกร่ง แล้วก็การแสดงออกนะคะต่อสองต่อสองของทั้งคู่ก็สร้างบรรยากาศแบบเหมือนกับละครฟอร์มยักษ์ได้ทันทีเลย แทนที่จะเบียดเบียนคนอื่นนะคะ การร่วมมือกันแล้วก็อวดเซนส์ด้านแฟชั่นของพวกเธอนั้นฉลาดมากค่ะส่วนการรวมตัวกันของหวนฉีและจางจื่อเฟิงนะคะ แล้วก็หลี่เกิงซีถือเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงอีกด้วยนะคะ ของกลุ่มนี้ จางจื่อเฟิงคว้ารางวัลนะคะ หัวเปี่ยว แล้วก็มี Hundred Flower มา หวนฉีคว้ารางวัลนักแสดงหญิงสมทบยอดเยี่ยมจาก Golden Horse มา แล้วก็หลี่เกิงซีคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก Golden Rooster มานะคะ เมื่อทั้งสามคนได้มาร่วมงานกันนะคะ อนาคตของพวกเธอไหลขีดจำกัดค่ะ โอ้ ใครมีเงินจ้างเอ่ย โอ้โห เจ้าของรางวัลทั้งนั้นเลยนะคะ ในทางกลับกันเนี่ยภาพของเอ่อติงหนีหนีหนีนะคะ จางเสี่ยวเฟย สะท้อนถึงการร่วมงานกันมาก่อนของพวกเขาด้วยนะคะ ชื่อว่า ติ๋งหนี่ใช่ไหมคะติ๋งหนี่ติ๋งหนี่เนี่ยแล้วก็เออชื่อน่ารักเนาะแล้วก็มีจางเสี่ยวเฟยด้วยนะคะทั้งสองเนี่ยแสดงภาพยนตร์เรื่อง Women's Football ของสตีเฟนโจมาด้วยกันนะคะก็มาร่วมอยู่ในปกนี้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับหม่าซือฉุนมีเพียงภาพถ่ายเดี่ยวเท่านั้นในเล่มนะคะแต่ว่าเธอก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรนะคะเธอถึงกับชมลายมือของเธอในการสัมภาษณ์ด้วยค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับบุคลิกทางศิลปะของเธอโดยทั่วไปนะคะมีเพียงแค่หลิวอี้เฟยเท่านั้นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่คู่ควรกับตำแหน่งเซนเตอร์นี้แล้วก็แฟนๆของเธอก็ได้แต่ปกป้องนะคะหลิวอี้เฟยด้วยการกล่าวว่าเอ้าการจัดวางเนี่ยมันก็ต้องเอ่ออยู่ที่ทางนิตยสารเปล่าเออก็อาจจะต้องเอ่ออ้างอิงจากแหล่งข้อมูลแฟชั่นแล้วก็การรับรองสินค้าระดับ high-end ด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลงานหรือการแสดงอะไรเลยก็ได้ของเธอมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นเออเพราะว่า Vogue ไง Vogue ไม่ได้เน้นละครป่ะ Vogue เน้นแฟชั่นเน้นถึงการรับรองสินค้าระดับ high-end ป่ะแต่ถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องไปมองมีดิลบาหรือเปล่าเออ เหมือนจะมีดิลบาอยู่ด้วยใช่ไหมคะเอาล่ะค่ะนี่อย่างไรก็ตามมันก็แค่เป็นการปกป้องจากเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะแล้วก็เครื่องประดับใหญ่มากนะคะเบเกอรี่ค่ะอยู่ที่หน้าอกของ อยู่ที่บริเวณลำคอแล้วก็ยาวมาถึงหน้าอกของคุณหลิวอี้เฟยด้วยนะคะซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงการยอมรับแล้วก็ความเคารพที่แบรนด์นั้นมีต่อเธอค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคำอธิบายนี้ก็โดนหักล้างนี่ไงบอกแล้วนะคะเพราะว่าดิลบาเลอปาของพวกเราแล้วก็หมาซือฉุนนั้นอยู่ริมเลยก็ดิลบานั้นมีทรัพยากรด้านแฟชั่นมากมายเช่นกันแต่เธอกลับถูกบดบังรัศมีโดยคนอื่นๆนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วนั้นเธอเหนือกว่านักแสดงสาวรุ่นเยาว์อย่างจางจื่อเฟิงเหวินฉีแล้วก็หลี่เกิงซีที่เกิดในช่วงปี สองพัน นะแล้วก็แม้ว่านะคะแม้แต่หมาซือฉุนที่ลดภาระงานลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังถูกจัดอยู่ในอันดับให้เหนือกว่าดินลบาอีกนะคะท้ายที่สุดแล้วหมาซือฉุนก็ได้รับรางวัลม้าทองคำแต่ว่าเมื่อเทียบกับรางวัลอินซีทองคำนะคะ Golden Eagle ของดิลบาแล้วแทบจะไม่น่าประทับใจเลยค่ะเพราะว่า The Eagle เอ่อ The Golden Eagle นั้นใหญ่กว่ารางวัลม้าทองคำนะเห็นเขาพูดกันอย่างนั้นในวงการบันเทิงนะเพื่อนๆที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะหลิวอี้เฟยนั้นยังคงโดดเด่นเป็นสง่าแต่ว่าบทแนะนำตัวของเธอในนิตยสารโวกนะคะยังคงยังคงอ้างไปถึงเรื่องมู่หลานนู่นเลยกลับไปย้อนกลับไปหลายปีเลยนะคะข้อความในนิตยสารนั้นดูเหมือนจะชี้ให้เห็นว่าการเดบิวต์ในฮอลลีวูดในฐานะดาราระดับนานาชาติของหลิวอี้เฟยนั้นมีความเหนือกว่าวงการบันเทิงจีนซึ่งดังนั้นทำให้เธอนั้นได้เอ่อเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอได้อยู่ในตำแหน่งสี่ นั่นเองนะคะ ส่วนตำแหน่ง C ในรูปนะเพื่อนๆ ส่วนความล้มเหลวในฮอลลีวูดและการกลับสู่วงการบันเทิงจีนอย่างน่าอับอายนั้นของหลิวอี้เฟยคือถูกมองข้ามไปนั่นเองนะคะจริงอยู่เพราะว่า Vogue นั้นอาจจะเป็นนิตยสารสัญชาติอเมริกันก็ได้นะคะ ดังนั้นจึงดูแลหลิวอี้เฟยเป็นพิเศษ เพราะว่าหลิวอี้เฟยเธอเป็นคนจีนที่ถือสัญชาติอเมริกันอยู่นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นแบบแนวสมาชิกครอบครัวนะคะ โอ้เขียนแบบนี้หางานให้หลิวอี้เฟยอีกแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามโชคร้ายมักมาพร้อมกับพรนะคะ นั่นก็คือจุดนี้เนี่ยสถานการณ์ของหลิวอี้เฟยชาวการที่ถือพาสปอร์ตเป็นชาวอเมริกันนั้นดูไม่ค่อยดีนักนะคะ กฎเกณฑ์นี้มันเรียกว่ากฎเกณฑ์แบบ soft ban แบบเป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้เขียนเอาไว้อะแต่ว่ามันมีนั่นเองค่ะ ของวงการบันเทิงจีนนะคะกำลังเผยให้เห็นถึงความผิดปกติของวงการบันเทิงจีนหรือเปล่านะคะประเด็นถกเถียงนะคะทางออนไลน์ที่ร้อนแรงที่สุดในช่วง สอง วันที่ผ่านมานี้ก็คือขบวนพาเหรดนะคะทหารนั่นเองที่คุณสีจิ้นผิงไปเนาะเมื่อวันที่ สาม กันยายน จากนั้นก็มีงานกาล่าดินเนอร์ในค่ำคืนซึ่งมีความยาว เก้าสิบ นาที ก็ได้รับเสียงวิจารณ์อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว ดาราหลายคนที่แสดงในงานกาล่าดินเนอร์นี้มีชื่อเสียงในด้านทักษะการแสดงบทพูดที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์แล้วก็การแสดง take เดียวนะคะที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันโดดเด่นของพวกเขานะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาถึงชื่อเสียงของศิลปินเหล่านี้นะคะกัวจิงเฟยหลิวหมิ่นเทานะคะอู่เย่ซ่งซุนลี่แล้วก็ศิลปินคนอื่นๆไม่ได้อยู่ในกลุ่มนักแสดงชั้นนำในวงการบันเทิงจีนค่ะแม้แต่ผลงานของพวกเขาก็ไม่แทบจะได้รับการประชาสัมพันธ์ในแต่ละวันด้วย แล้วก็ผลงานของพวกเขานั้นอาจจะสร้างกระแสได้บ้างเมื่อเผยแพร่ แต่โดยทั่วไปแล้วผลงานของพวกเขายังไม่โดดเด่นแล้วก็ไม่มีใครสังเกตเห็นนั่นเอง สิ่งนี้เผยให้เห็นถึงสภาพการปกติของวงการบันเทิงหลังจากที่ข้อมูลลดลง แล้วก็แสดงให้เห็นว่านักแสดงที่ดีควรได้รับการยกย่องอยู่เสมอ ในทางตรงกันข้ามเนี่ยผู้ที่มักปรากฏบนการค้นหายอดนิยมบนฟีด แล้วก็สามารถจะครองทรัพยากรนะคะสาธารณะมักจะเป็นดาราที่มีกระแสแล้วก็ได้รับความนิยมอยู่ ความสามารถและก็สถานะของพวกเขาไม่ตรงกันค่ะ และเงินที่ได้มาอย่างไม่ดีนี้ก็มักจะถูกขับไล่ออกไปด้วย ในสถานการณ์เช่นนี้ความคิดเห็นของสาธารณชนมักจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะคะ แม้ว่าหลิวอี้เฟยจะขึ้นเวทีในครั้งนี้เธอก็ยังคงรู้สึกอับอายนะคะกับนักแสดงที่มีความสามารถเหล่านี้ ยิ่งไปกว่านั้นงานฉลองวันชาติ สาม กันยายน ซึ่งเพิ่งผ่านไปก็เป็นงานระดับชาติ เธอได้ใช้กลเม็ดเด็ดพายอีกครั้งด้วยการรีโพสต์บล็อกของคนดังค่ะ เธอรีโพสต์จริงแต่ว่าไม่ได้ใส่แฮชแท็กที่ศิลปินคนอื่นๆมักใช้กันนะคะ โพสต์บล็อกมีรูปแบบที่กำหนดไว้แล้วก็ศิลปินส่วนใหญ่ก็ทำตามแบบแผนนั้นเรื่องสัญชาตินะคะ อเมริกันซึ่งเป็นต่างชาติของหลิวอี้เฟยนั้นเป็นหัวข้อที่อ่อนไหวอยู่แล้ว แล้วก็แม้กระทั่งหลังจากโพสต์ซ้ำเนี่ย เธอก็ใช้การเล่นคำเพื่อเลี่ยงประเด็นไป วิธีการพูดแบบขอไปทีของหลิวอี้เฟยก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่องานสำคัญวันที่สามกันยายนจบลง เธอในฐานะของชาวต่างชาติก็รีบหยิบยกประเด็นที่เป็นกระแสขึ้นมาทันทีเลย คนที่กินเลี้ยงชีพในวงการบันเทิงจีนแต่ว่าไม่ทำตามกฎเกณฑ์ของวงการนะคะ จะดูว่าไม่น่ารำคาญได้อย่างไร ชาวเน็ตนั้นก็ยังไปขุดคุยนะคะ ใบหน้าสองแบบของหลิวอี้เฟยในงานอีเวนท์ที่ผ่านมาด้วย ทั้งงานในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งหลิวอี้เฟยแล้วก็ซูฉีได้ถ่ายรูปคู่กับนักแสดงหญิงต่างชาติ ทันทีที่หลังจากถ่ายภาพเสร็จ พวกเขาก็โต้ตอบกันอย่างออกรสออกชาติทันทีเลย ทั้งปิดปากทั้งนั่งยองๆ ทั้งโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง สีหน้าและการเคลื่อนไหวร่างกายของพวกเธอก็ดูเกินจริงอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งความกระตือรือร้นของพวกเธอนั้นแทบจะล้นทะลักออกมาบนหน้าจอทีเดียวเมื่อเทียบกับปฏิกิริยาแล้วก็มารยาทของซูฉีแล้วเนี่ย เธอกลับนั่งลงอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับนักแสดงหญิงต่างชาติคนอื่นๆก็ดูผ่อนคลาย ไร้ซึ่งการเสแสร้งใดๆ เมื่อภาพเบื้องหลังหลุดออกมาชาวเน็ตต่างก็พากันเยาะเย้ยหลิวอี้เฟยที่ประจบประแจงชาวต่างชาติมากเกินไป พฤติกรรมประจบประแจงและพยายามกลมกลืนเข้ากับสังคมของเธอนั้นก็ดูน่าอึดอัดอย่างแท้จริงนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าร่วมงานบันเทิงในต่างประเทศเนี่ยหลิวอี้เฟยกลับเลือกใช้สไตล์ไฮโซมากขึ้น การเคลื่อนไหวของเธอดูละเอียดอ่อนมากขึ้น แล้วก็ระยะห่างระหว่างพวกเธอกับคนอื่นๆนั้นก็มีความเพิ่มมากขึ้นด้วย วิธีการทำธุรกิจที่แตกต่างเช่นนี้จะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างไรนะคะย้อนไปเมื่อ สิบ ปีนะคะ เมื่อภาพถ่ายหมู่ครบรอบ สิบ ปีของ Vogue เนาะย้อนกลับไปนะคะ มีนักแสดงนำหญิงชื่อดังมากมายเช่นเดียวกันที่ทาง Vogue ไปเชิญมาให้ถ่าย แต่ว่านิตยสารไม่กล้าเลือกใครที่จะเอามาเป็น center นะคะ ดังนั้นแล้วก็เลยเลือกเอ่อผู้ที่เป็นนางแบบละกัน เลือกคุณโจชิน เป็นนางแบบคุณจางจืออี้นะคะ มาเป็นนางแบบจางจืออี มีหลี่ปิงปิงด้วยนะคะ มาชุดทอง ชุดสีทองเพียงชุดเดียวอีกด้วย โดยเน้นที่แต่ละคนก็ไม่มีนางแบบตัวจริงใดๆที่จะมาเป็นซี center แต่ว่าทุกคนก็เป็นแบบลุคที่น่าจับตามองมากๆ ส่วน สิบ ปีต่อมาก็คือครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Vogue ในปกนี้นะคะ กฎเกณฑ์ที่ไม่ได้พูดออกมาอย่างดาราดังระดับนานาชาติ ผลงานการผลิตแล้วก็มูลค่าทางการค้า ก็ถูกละทิ้งไปเพื่อปิดปากทุกคนเอาไว้นะคะ โอ้กลายเป็นประเด็นเฉยเลยเพื่อนๆค่ะ เอาไม่เป็นไร เราก็รู้ไว้ใช่ว่าละกันนะคะ เพื่อนๆราคาคิดว่าอย่างไรเอ่ยนะคะ กับการที่ปก Vogue เนี่ยครั้งนี้เนี่ยเออมีคุณหลิวอี้เฟยอยู่เป็น center เพื่อนๆคิดว่าใครน่าจะอยู่ center มากกว่ากัน หรือว่าโอเคหลิวอี้เฟยก็โอแล้วอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือว่าเอ๊ะน่าจะเป็นคุณดิลบามากกว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นมาได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ